สวัสดีครับผม สวนจักรภัทรสวัสดีครับ นี่เมื่อนี้มา มาปลูก ผักบุ้งแก้ว ครับผมสั่งมาจากทาง เอ้ยเฟซในในเพจเพิ่น นี่ครับ ปลูกละแต่เพิ่นบ่รู้ว่าปลูกที่บ่แต่ผมผมตอนแรกว่าจะปลูกคือเพิ่นไม่ว่าเป็นวงกลมเพิ่นว่าแต่เขาไอ้ลักษณะน้ำผมมันบ่ได้นะครับมันเป็นเป็นของมะพร้าวมันบ่เอาก็ปลูกเป็นแถวไปครับนี่ ผมก็ปลูกไปแถวแถวละสามต้น ถ้าเพิ่นเห็นคลิปเพิ่นคงจะ งงเนาะว่าผมเฮ็ดเมี่ยง ไอ้ผมปลูกปลูกปลูกฟังเดียวครับผมปลูกแต่ฟังพี่เพราะว่า ทำไมปลูกฟังพี่มันที่มันที่ไปซอดกันโพสกับผมจะไปปลูกผักกันจองฟังนี้นะ นี่ ปลูกปลูกฟังใดฟังหนึ่งฟังเดียวครับผมก็เลยว่าขอปลูกฟังฟังทางพี่ก็ได้กันทางในทางในปลูกฟังพี่ทางนอกมันบังคับได้ครับต้องปลูกไปทางพุ้น แต่นี้ปลูกฟังเดียวคือฟังนี้ เพราะว่าพยายามให้มันหันหน้าใส่อาทิตย์ดวงอาทิตย์ผมว่ามันจะค่อยยืดตรงงามดีผมก็เลยคิดเองหรอกว่าผมก็ไม่รู้ว่าที่ผิดทึก นี่ครับ ปลูกตั้งแต่ตอน สามโมงครึ่งไอ้เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ไหวอยู่ปลูกไหวอยู่ ปลูกกันอยู่สามคน แรงงานผู้เฒ่าผมอยู่ไหน คือดำนานี่ดิแต่เอาไม้สักเอาครับจะให้มันเข้าลึก นี่ เห็นไหมครับ อืมนี่ตอนนี้เที่ยงเราได้นะครับ มันนี้เมื่อวันที่ สามเดือนสี่เดือนเมษาครับ ช่วง วิกฤตโควิด สิบเก้า ไว้ออกจากบ้านครับเราก็เลยต้องเป็นต้องมาเฮ็ดอย่างให้มันได้เกิดประโยชน์เนี่ยผมยางข้ามทันโทรศัพท์ตกไปนี่ตายห่าเลยนี่ ได้ขอผู้จัดการไหมแล้วมันตกไปเนี่ย โอ้ยได้ไปฮอตธนาคารได้ไปตะพื้นตะพื้นนะครับมันพ่วงกันเบิดเด้ เพราะว่าธนาคารสองเอฟเป็นในนี้ นี่ อันที่เป็นคลิปยาวๆแต่พอผมถ่ายไปแล้วผมก็บ่ตัดได้ครับผมก็เชื่อลงเลยถ้าที่ไปแต่งแต่หน้าปกให้สวยงามเห็นบริเหตุการลงไปเลยครับนี่ ปุ๊กฟังไหนฟังหนึ่งฟังเดียวเห็นป่ะครับ อันนี้ก็ปุ๊กเป็นแถวยาวไปเลย เดี๋ยวครับเดี๋ยวที่ตกเนี่ย มันตกไปนี่โอ้ยเรียบร้อยแห่งบนได้ออกจากบ้านอยู่แห่งยานโลกอยู่ เนี่ยครับผม เนี่ย พอตา ใส่ห่วงยางเลยเพื่อนว่าเพิ่นก้มบ่ไหว ก้มแล้วมันจีเบลเด้แฮม ก้มคือดำนาก้มบ่ไหวที่เพที่ยาง ไอ้ ปลูกเอาเลยเพิ่นว่า นี่ ปลูกฟังใดฟังหนึ่งฟังเดียวครับผม นี่ละ ผู้ใดที่อยากได้เอาไปใส่ ก๋วยเตี๋ยวตำส้ม ข้าวปุ้นฮ้อนจังซี่ครับผู้ใดได้ใส่ประโยชน์ส่วนใด จากผักบุ้งยอดอบวบคือเนี้ยเดี๋ยวผมจะไปให้เบิ่งยอดผมที่ตกน้ำมานี่ เนี่ยนี่เห็นปะ ปลูกไปครับนี่อบวบผู้ใดอยากเอาไปใส่ ก๋วยเตี๋ยวข้าวปุ้นฮอนตำซั่วโอ้ใช้ได้หลายอย่างผัดกินผัดน้ำมันหอยแกงเทโพ นี่แหละครับผม ผักยอดฮิต แรงงานผู้เฒ่า เหมาะครับผมทางของเราต้องใช้กำลังวันนี้ผมเจ็บขาแล้วเนี่ย ผู้ใดสนใจก็ สั่งไว้จองไว้ล่วงหน้าได้ครับเด้อสิบพอกัน มันบ่หลายเด้นี่แค่แค่สามไร่นึง <laughs> โอ้ยขึ้นไปแล้วผมฮ้อน ไปครับนี่ นั้น ใจแกก้มได้ครับผม นี่ ตาแกก้มบ่ได้ต้องได้ขี่ยางแบบนี้ก็ง่ายเหมือนกันครับ บ่ได้ก้มบ่ได้จีบแล้วนี่ได้เล่นน้ำครับ เพิ่งใกล้ๆครับผมเริ่มฮ้อนอันนี้เห็นปะปลุกไปเรื่อยๆฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็สลับกันครับฝั่งนี้ปลูกผักบุ้งฝั่งนั้นปลูกผักกันจองครับ แล้วก็ที่ได้เต็มพื้นที่คือกัน เพราะว่าถ้าหากปลูกหันหน้าใส่กันอ่ะมันชิบจองกันทางกลางมันชิบบุมีมุ้งหายใจพุ่นเด้ นี่ผักกันจองเขาก็ชิปลูกมุ้งวางนี่ครับผมนี่ มันปกติเขาว่ามาเย็บมันเข้านี่นะโอ้ยได้ฮอตเกี่ยวบ่มันได้สามซอบสี่ซอบพุ่นแล้วนี่ อันนี้เขาต้องปลูกผัก บ่ได้ปลูกเขาจำเป็นต้องเย็บไปครับเกิดอันใดเกิดก็จะความมาเกี่ยว นี่โอ้เย็นสบายแต่หมายังเล็กเล่นน้ำเลย ฮ้อนหลายครับเดือนเมษาหน้าฮ้อนเมื่อข่าวว่าฝนที่ตก เมื่อที่สองสามสี่ โอ้ยเมื่อคืนนี้นับเม็ดได้ครับผม นี่นี่ เอา น้ำใสใสเด้อครับ โอ้โยโยโย เนี่ยเก็บเรียบร้อยบอ ครับผมอ่ะขอบคุณหลายๆครับผมที่เบิ่งจนจบมันไม่ได้ตัดได้ครับสี่ห้านาทีแล้วเนี่ยห้านาทีแล้ว อ่ะขอบคุณครับ สวัสดีครับผม